10บาททุกอย่างเลยค่ะ ขายส่งด้วยค่ะ
แล้ว ราคาอะไรยังไงเป็นยังไงฮะเนี่ย
ราคาก็ขายส่งมันอยู่ที่8บาท ถ้าที่นี่ตลาดมีนจะลงวันละ1,000ชิ้นค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดมินบุรีเป็นตลาดตอนเย็นนะครับเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครมีร้านพายอยู่ร้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นร้านที่ขายประจำในตลาดมีนนี่แหละสิ่งที่ผมพาทุกคนพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนะครับเขาขายเพียงชิ้นละ10บาท และเขาขายกว่าวันละ 1,000 ชิ้นนะครับทำที่บ้านเนี่ยวันละ 3,000 ชิ้นเพื่อที่จะส่งลูกค้ารอบนอก หรือว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเขาเพื่อที่จะเอาไปขายต่อ นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าร้านกันนะครับการเตรียมร้านของร้านยูโรพายร้านนี้นะครับ ว่าเขาจะขายดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
นี่ค่ะ10บาทเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ อันนั้นเป็นลูกเกด
เอานั่นลงไป
เลือกได้เลย สับปะรดสักครู่นะครู่นะคะ อันนี้อยู่ได้5วันนอกตู้เย็นค่ะสวัสดีค่ะสักครู่นะใส่ตู้เย็นเหรอคะอ๋อใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้ค่ะอันนี้ใส่รวมหรือแยกถุงละชิ้นไหมคะใส่รวมเลยค่ะสักครู่นะคะ40บาทค่ะ เอาตังค์ทอนสักครู่นะ
เอาอีกไหม
พอเอาให้พี่เขาก่อน มีเส้นหมี่ อันนี้พี่รับไปขายเหรอคะ ค่ะตอนแรกท่านถ้าหนูจะได้ให้ไปดูที่บ้านก็ได้
อันนี้เป็นเส้นมาม่าเป็นโคราช
อ๋อ
20 บาท
เลือกได้เลยค่ะ10 บาททุกอย่างเลยนะคะ สักครู่นะคะ
โคราชจ้าเป็นเส้นมาม่าเส้นหมี่20 บาทจ้ะ แบบไหนดีจ๊ะ
40 บาทค่ะ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ ของลูกค้า2ชิ้น20อันนั้นเป็นแฮมมายองเนสค่ะสับปะรดอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าหยิบใส่ถาดได้เลยนะคะอะไรดีคะ เลือกได้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ใส่รวมกันเลยไหมคะ ค่ะเดียวทั้งร้านเลยค่ะ เลือกได้เลยนะโอ๊ยขอโทษที ด้านนี้ได้ บาท ทอน70 บาทสักครู่นะคะ เลยไหมคะ
คิดรวมกัน
อ๋อ
แล้วนั้นป้าแยกอันเดียว ของอาสี่พอดีเลย11
แยกหูหิ้วกันใช่ไหมคะ
จ้ะพอดี 11 อันเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พอดีเลย
นี่ค่ะ อันนี้ก่อนนะคะ10 บาทราคาเดียวทั้งร้านเลยค่ะ อันนี้ของลูกค้า50 บาทค่ะ ขอ50 บาทสักครู่นะคะ
ยูโรพายเนี่ยฮะเปิดมานานหรือยังฮะ
อืมคุณพ่อทำมาตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ก็คือขายพายนี่แบบนี้มาตลอดเลย
ตั้งแต่หนูเด็กๆใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ ก็ขายมานานพอสมควรค่ะ
แล้วขายชิ้นละเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ชิ้นละ10 บาทหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะทำเองด้วยก็เลยขายถูกไม่ได้เอาราคาแพงมาก
เนี่ย10 บาทนะทุกคน
ใช่ค่ะ10 บาท
เนี่ยใหญ่มากนะฮะอันนี้จะเป็นโคซองนะ
มีหลายไส้ค่ะมีทั้งหมด11ไส้ค่ะ
11ไส้
ใช่ค่ะเลือกได้เลยค่ะ
มีไส้ไหนที่ไปไวมากที่สุด
จะมีครัวซองพายไก่ค่ะแล้วใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นเดนิสลูกเกดค่ะ
โคซองพายไก่ เดี๋ยวนี้ลูกเกด
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นชอบ
เฮ้ยชิ้นใหญ่แบบนี้ก็10 บาท
ใช่ค่ะ10 บาทหมดเลยแล้วก็จะมีอันนี้ choc stick อันนี้วัยรุ่นก็ชอบค่ะ
นอกจากขายที่ตลาดมินแล้วมีขายที่อื่นอีกไหมฮะ
จะมีช่วงเช้าค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
เข้าในเมืองค่ะก็จะมีตรง ดินแดงค่ะแล้วก็เอกมัย
ดินแดงในตัวเมืองเลยนะ
ใช่ค่ะดินแดงตรงสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงอะค่ะตรงแฟลตดินแดงใช่
อ๋อ
ตรงนั้นคนก็จะเดินเยอะมากก็จะไปช่วงเช้าไปวันอังคาร
อ๋อเหรอฮะ
วันอาทิตย์ใช่ค่ะ
ทางร้านนอกจากขายปลีกหน้าร้านแบบนี้โทษทีฮะถามหน่อย
ค่ะ
ขายส่งด้วยหรือเปล่าฮะ
ขายส่งด้วยค่ะ
แล้ว ราคาอะไรยังไงเป็นยังไงฮะเนี่ย
ราคาก็ขายส่งมันอยู่ที่8 บาทค่ะ
8 บาท
ใช่ค่ะมันเริ่มต้นที่8 บาทแต่ว่าส่วนมากลูกค้าที่เขารับไปเขาจะไปอัพราคา
8 บาท อันนั้นก็เรื่องของเขาใช่ไหมเออแต่เรา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถ้า
ชิ้นละ 8 บาท
ใช่ค่ะถ้าอยากได้กำไรเพิ่มก็ลูกค้าก็สามารถไปอัพได้ค่ะ
มีขั้น อ๋อก็ไปอัพได้ มันสามารถทำได้กำไรต่อชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
ก็
ถ้าเกิดลูกค้าเขาไปซื้อไปอะ
ส่วนมากลูกค้าถ้าเอาไป up ลูกค้าก็จะ up เป็นชิ้นละ13บาทก็จะได้กำไรต่อชิ้นชิ้นละ5บาท
5บาท
ใช่อย่างเช่น12บาทหรือไม่ก็ส่วนมาก
15 บาทมีไหม
15บาทมีค่ะแต่ว่าส่วนมาก
ตามร้านกาแฟ
ใช่ค่ะ15บาทเขาก็จะเอาเป็น up แค่ครัวซองค่ะอย่างอื่นเขาก็ขาย12บาทอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็
อืม
13บาท2ชิ้น25บาท
นะฮะ
จะมีบางวันคนก็เยอะเยอะแบบก็เยอะมากเลยบางวันก็
แล้ว ที่นี่อะฮะ
ธรรมดาค่ะ
ลงวันละกี่ชิ้นเอ่ย
ถ้าที่นี่ตลาดมีนจะลงวันละ1,000ชิ้นค่ะ
วันละ1,000ชิ้น
ใช่ค่ะ
แล้วขายหมดทุกวันไหม
ก็อาจจะมีเหลือบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มากมากเท่าไหร่ก็อาจจะเหลือประมาณถาดสองถาดประมาณเนี้ยค่ะ
อ้าว ถ้าเกิดมีเพื่อนๆดูจากช่อง
ใช่
YouTube มาครับเนี่ยแล้วก็สนใจอยากจะซื้อต่อต้องติดต่อต้องอะไรยังไงบ้างครับ
จะมีเพจค่ะชื่อเพจยูโรพาย
ยูโรพาย
ใช่ค่ะ
และมีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีค่ะ099ค่ะ
099
245
245
4436ค่ะ
4436
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าติดเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเขาก็จะโทรมาเยอะหน่อยถ้าติดต่อทางหนูไม่ได้ก็จะมีเบอร์ในเพจเป็นเบอร์คุณพ่อกับคุณแม่ที่จะมีไว้ให้ด้วยค่ะใช่ติดต่อได้3ทางเลยทั้งหนูคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
<laughs>
ก็สามารถติดต่อเข้ามาถามได้นะคะ
อืม แล้วกว่าจะเป็นพายหนึ่งชิ้นหรือไม่เป็นโครซองหนึ่งชิ้นเนี่ย ใช้เวลานานไหมฮะ
ก็นานอยู่ค่ะถ้าทำทั้งหมดก็ เริ่มทำตั้งแต่บ่าย 3ค่ะเสร็จอีกทีก็คือตี 5เลย
เฮ้ย
ใช่
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีออเดอร์
ก็คือ ตอนเย็นวันนั้นคือพร้อมขายได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็จะทำ rotate อย่างนี้เป็นประจำทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำวันต่อวันตั้งแต่บ่าย 3แล้วก็เสร็จอีกทีก็ตี 5ของอีกวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะไปขายออกตอนเช้าก็จะได้ขนมออกไปขายใหม่ๆเลย
ตีห้า อ๋อ
เราก็จะแบ่งเป็น2ล็อตอะค่ะอย่างเช่นล็อตนี้ก็จะอบตอนเช้าแล้วก็จะเก็บไว้อีกล็อตหนึ่งแล้วก็เอาไว้อบตอนเย็นแล้วก็มาขายตอนเย็นที่นี่ค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าจะได้ขนมที่ออกมาใหม่ๆเลย เลยค่ะก็จะได้ขนมใหม่
ขนมนี้ทำสดวันต่อวันเลยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะทำสดวันต่อวัน
แล้วพี่ถามหน่อยมันมีค้างบ้างไหม
อ๋อไม่มีค่ะใช่ค่ะส่วนมากเราก็จะขายออกหมดใช่ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมเพราะว่า ขายหมด อ๋อเหรอฮะ
ต่อวันเลยใช่ค่ะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืมโอเค ลูกค้ามีติดต่อมาซื้อเยอะไหมบางที่ซื้อเอาไปขายเงี้ย
เยอะค่ะเยอะค่ะใช่ค่ะก็จะมีหลายคนเหมือนกันค่ะที่เขารับไปขายต่อ
เยอะเหรอ อืม
ใช่ แล้วก็จะมีส่งให้วิ่งส่งแต่ว่า ส่วนมากแล้วก็วิ่งส่งได้เฉพาะ เส้นที่เราวิ่งวิ่งไปขายในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราวิ่งออกขายเองด้วยเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาวิ่งส่งไอ้ตรงเส้นนอกเท่าไร
อืม อืม
ขอลูกค้าสแกนนะคะ60บาทเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
และทำอยู่บ้านนี้วันละกี่ชิ้นครับทำที่บ้าน
ทำที่บ้านถ้ารวมๆทั้งหมดของลูกค้าด้วยก็ประมาณ3,000ชิ้นค่ะ
3,000ชิ้นเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโรงงานเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็น homemade ทำที่บ้านปกติเนี่ยแหละค่ะ
พูดเลย <laughs>
แต่ว่าก็ช่วยกันทำค่ะ
เหรอนี่ทีมงานกี่คนครับที่บ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ มีพนักงานก็3คนค่ะ
โอ้โห3คน 3,000 ชิ้น
ช่วยกันทำใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนละพันดูแลเลยเนี่ย
ก็จะเป็น ใช่ค่ะก็
อ๋อมันไม่ได้เดี๋ยวพี่จ่ายเงินสดได้ไหม
ได้ค่ะทั้งหมด50บาท ก็เป็นเครื่องใหญ่ด้วยเครื่องอบใหญ่เครื่อง
เครื่องอบนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ค่ะก็อบได้ครั้งละ80ชิ้นค่ะ
80ชิ้น
ใช่ค่ะ80 ถึง 100ชิ้นประมาณเนี้ยค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตพายเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็ไม่แน่ค่ะ
ขายดีมากๆทุกคนวาง ผมบอกเลยว่าวางปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลยนะสำหรับร้าน
สักครู่นะคะ อันนั้นเป็นพายสับปะรด
ยูโรพายร้านนี้นะครับ เหมือนทางร้านจะมีโปรโมชั่นอะไรด้วยหรือเปล่าฮะ
ตอนนี้จะมีโปรค่ะต้อนรับปีใหม่10แถม1 ค่ะ
มีโปร 10 แถม1เลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ราคาถูก
<chuckles> ใน YouTube ค่ะ
ราคาถูกแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นขายให้ด้วยนะครับประมาณ10ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ
<laughs> ก็ถ้าใครลูกค้าคนไหนสนใจนะคะก็เชิญมาซื้อชิมได้ที่ตลาดมีนบุรีนะคะจะมาขายที่นี่ทุกวันค่ะยกเว้นวันจันทร์จะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะจะมาขายตั้งแต่4โมงครึ่งค่ะจนถึง2ทุ่มค่ะมาเจอกันได้นะคะ
นะฮะเดี๋ยวมาชิมพายร้านน้องให้ดูนะครับ ทุกชิ้นมีมูลค่าชิ้นละ10บาทนะฮะ10บาท เดี๋ยวผมจะชิมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เดนิสหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกเดนิส ราคา10บาททุกคน เนี่ย เห็นไหมฮะ10บาท คือรับแล้วไปขายต่อยังได้กำไรอ่ะ ผมแอบกระซิบถามว่าเขาทำราคาได้สูงสุด เท่าไหร่ก็เขาบอกว่า15บาทน่ากินมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองดูนะ เพื่อนๆทุกคนครับสำหรับร้านยูโรพายหรือร้านพาย10บาทร้านนี้เนี่ยจะขาย ทุกวันที่ตลาดมินบุรีนะครับเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ขายเพียงชิ้นละ10บาทนะครับ ผมสอบถามน้องที่มาขายแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นราคาส่งเขาขายตัดส่งที่ราคาชิ้นละ8บาท นะครับแต่ว่าต้องมีจำนวน ที่เขากำหนดไว้นะครับถึงจะสามารถได้ราคาส่งเพื่อที่จะเอาไปทำ ราคาต่อนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะหรือว่าคนที่กำลังอยากจะซื้อไปกินซื้อไปขายต่ออย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากสำหรับ คลิปนี้นะครับเผื่อที่จะตัดสินใจเอาไปขายที่ตลาดแถวบ้านอะไรก็แล้วก็ตามแต่นะ ผมพาทุกคนมาดูมารีวิวการขายหน้าร้านของร้านยูโรพายร้านนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าการขายพาย10บาทนั้นก็มีกำไรเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ และขอขอบคุณร้านพายยูโรพายร้านนี้ด้วยนะฮะที่ อนุญาตให้ Speed Food พาเพื่อนๆทุกคนมาดูบรรยากาศหน้าร้านการขายพายเพียงชิ้นละ10บาทนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ